บอลกลับมาถึงโคไม หยอดเข้ามาอาซาโนะมาที่สุภโชคโอ้โห โอ้โหอย่างงามครับสุภโชคสารชาตินาทีที่เจ็ดสิบหก สามหนึ่ง
โอ้โหอ้าวโอ้โห
อ้าว โอ้โห
เดี๋ยวดูเช็คกันอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ย
จังหวะนี้ การยืนของอาสโนะล้ำหน้าก่อนครับมงชงกลับมาให้สุภโชคนะครับซัดด้วยขวาด้วยความมั่นใจครับบอลตกพื้นหนึ่งจังหวะ เข้าไปก็จริงครับแต่ว่ามีจังหวะล้ำหน้าเกิดขึ้นครับประตูที่สองในเจลีกของเขายังไม่มาครับ
มันทุกนัด สดทุกคู่ ดูฟรีทั้งฤดูกาล ติดตามชมการถ่ายทอดสดเจลีกได้ทาง YouTube Siamsport